ผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับญาติ ตัวนี้ญาติ ตัวนี้เขาเอิ้นญาติ
เป็นพ่อลูก
นะสาว
เจ้านี่เจ้ามายื่นเบ้านี่เจ้ามา
ตัวนี้ญาติฟังเจ้าสาวก่อนนี่เนาะ
แน่มาสัมภาษณ์
บ่เออ ตัวนี้เป็นญาติทั้งไหนญาติทั้งเจ้าสาวก่อนมานี่
อย่าทั้งเจ้าสาว
โอ้ญาติทั้งเจ้าสาวก่อน
อันนี้ญาติสองฟังเลย
คือญาติทั้งเจ้าสาวนะครับนี่เพิ่นผูกแขนอยู่ครับนี่
ญาติทั้งเจ้า
คือทั้งเจ้าบ่าวบ่ท่านผูกให้เจ้าสาวก่อน แต่ว่าเบา
เป็นแม่เฒ่าแม่เฒ่า
เออเบาเล่งเบาเล่งเบาเล่งเส้นละแบ่งพันเบาเล่ง
ใส่ขันก็ได้
เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบาเล่งแบ่ง500เด้ของเพิ่นแบ่งพันทีล่ะเบาเล่ง
อันนี้แบ่งร้อย
มาเอาเงินใส่
มือเลี้ยงกลับบ่เบา
ใส่ขันก็ได้ครับผูกกันเนี่ย
เบา
แม่นอยู่มันค่อยสิแบบอันนี้เนาะ
มือเลี้ยงมีดกลับบ่เขาใส่นี่ตัวเขาใส่ขัน
ใส่ขันไม่ใส่ผูกยัง
เขาใส่ขันนี่ญาติฟังทางไหนผูกก่อนนี่
แต่ญาติทั้งผัวทั้งเมียน้ำกัน
บ่ได้ทั้งเจ้าสาวก่อนตัวแล้วก็มาทั้ง
กับเจ้าสาวนั่นล่ะเด้อเพิ่นเป็นญาติไผพ่ออีเปียว
บ่กับไฟทั้งเจ้านี่ก่อนเพื่อนไฟทั้งเจ้าสาวก่อน
หลานพ่ออีเปียว หลานทั้งบักหลาน แม่เฒ่าสองแม่เฒ่าสอง หลานพ่อตัวเย็น
น้าสาวน้าสาว
ของจังบอก
กล้องกล้องอย่าบังกล้อง
เลื่อนได้จังล่ะ
ไปยื่นหันก็ได้แต่บ่ต้องบัง เออ นั่นละ เจ้าเมาแล้วบ่เจ้าจังติดบาดเอ้า
มามันเป็นใจเด้อพี่เอก เขาว่าพี่เอกเขาว่าพี่บ้าพี่เอกเป็นธรรมดา
กลับเมื่อไหร่บ่าว
โอ้ยกลับมาแล้วนะ
ผูกแขนกลับเลยบ่นี่
แม่กลับมาเลย
โอ้ย
งานนี้งานก็ไม่ได้
เบิด10บ่แม่นสิ20,000แล้วบ่เจ้า
โอ้ยมันได้30,000
บ่
เออ
เจ้าซอยหยังซอยเบี้ยจังลัง
ซอยเบี้ยไปสองลังแล้ว
บ่โอ้ เจ้าซอยงัวหรือซอยหมู
โอ้ยซอยงัวมาแล้ว
งัวไปตัวหนึงโอ้ยนี่เจ้าภาพหลักไอ้หันหน้ามาเบิ่งเจ้าภาพหลักเอ้ย30,000แล้วบ่เบิดเนี่ย
มีเครื่องมือ ส่วนโตมา
เอ้ยมาขี่เครื่องบินมาเอ้ยอ้าย ขี่เครื่องบินลงมาลงอยู่บ้านแดง นี่ครับมือกล้องมีกล้องมีมือกล้องมาถ่ายภาพ ถ่ายเก็บภาพ
เก็บภาพให้ละเอียดด้วยค่ะ
เก็บภาพไปละเอียด
นักยูทูบเขาเก็บ
ไปไปผูกแขนเรียบร้อยแล้วเป็นยังไง มีความปิติยินดียังไงล่ะบัดนี้
โอ้ยยินดีหลายเลย
ว่า
ลูกเคยหลานเคย
ปลื้มใจเอง
ใจแห้ง
ว่า
โอ้ย
ทีแรกว่าโกไปจะหมื่น 50,000นี่เนาะ
ว่าเขาหามือ
กับหลานเจ้าของ แต่ว่าเบิดไป 30,000 กว่า
มา30,000 กว่า
บัดนี้ค่าเครื่องบินมากับแฟนเบิดหลายปานใด
โอ้ย เครื่องบินมา 5,000
บ่ โอ้ นี่
เดี๋ยวจะหน่อย ต่อเครื่องเสียงเพิ่นอยู่ชั่วโมงนึง
บ่ เจ้าจ้างเองอีก
โอ้ย ใช่
โอ้ย บ่าวเรื่องนี่สุดยอดนี่
เต็มให้หลานเลยนี่
สุดยอด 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 นี่มีใครในบ่าวเร่งล่ะ งานแล้วนี่คือต่อเครื่องเสียงแล้วกันสิ